อ้อม
พ่อ
เดินวนอยู่เนี่ย
พ่อเห็น พ่อเห็นรถบรรทุกมาพ่อหันไปดูเลย
มารับฉันหรือเปล่าก็บอกนั่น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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นอ่า
อ้าวเห็นไหมเห็นไหม้
เอ ยเอาแล้วพ่อเล่นแล้ว
เอาแล้วเอาเลยพ่อทำไรพ่อทำไรพ่อทำไร
โอ้เห็นรถ
เออ
บรรทุกมาเอาเลย
เอาเลยไม่ชอบ
หันปั๊บเลยอ่ะ
ไม่ชอบ
โอ้โห
เห็นยังเห็นยังใครเห็นหน้าใครเห็นท่าไม่ตายของพ่อ
นู่นนู่นนู่นดูดู ดูตั้งดูตั้งท่าดูตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไม่ได้เห็นรถมายังไง
ละสายตาไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม
หัวลากมาคิด หันฟับเลยอ่ะ <laughs> พ่อเห็นรถบรรทุกไม่ได้นั่นนั่นว่าแล้วนั่นนั่นดูดูดู
น่า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยเข้ามาฝั่งโน้นพ่อเขาไม่ได้มาหาพ่อหรอก
อืม
เขาไม่ได้ทำอะไรพ่อ
อืม
พ่อกลัวทำไมอ่ะนะเขาไม่ได้มาเขาอยู่ข้างนอก เขาไม่ไม่ดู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 
โอ้ให้มันนอนน้ำบ่มันเงาเงาเอออีดำตับเป็ด
ดู เขาไม่ได้ทำอะไรพ่อนะพ่อพ่อเอก พ่อเอกใจเย็นๆนี่พ่อเอกเขาไม่ได้มาหาพ่อเอกเลยดูนะครับดูดูดูครับนั่นนั่นนี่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 เอาแล้วเอาแล้วถ่ายแล้ว
เอาดู เดี๋ยวดูถ่ายถ่าย
ถ่ายไว้นี่นี่นี่เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนั่นน่ะเอ๊ะท่านี้ไม่เคยเห็นสักทีนะเพิ่งเห็นเนี่ยเอาเอา
ไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน ดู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 
นี่
พ่อทำอะไรเอาดูดูดูท่านผู้ชม
เอานี่เนี่ยนี่เอาพอเอา
นี่ดู
เอาพลังพลังลมปาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง ลองลองไม่พูดดูลองไม่พูดดู
นี่ ใจเย็นพ่อเขาไม่ได้ทำอะไรพ่อ
อ่า
โอ้เห็นรถบรรทุกไม่ได้
โอ้ย
นะไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้รถสิบล้อมาจอด
จริงๆ
รถสิบล้อ
อืมไม่ถูกกันอะไรกับรถบรรทุกเลย
อะไรวะ
พ่อพร้อมสู้เลยอ่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเอาเอาละเอาเพิ่ม
ไม่ทำไม่เอา
เออโอ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะ
ไม่เอาจ้าน้องพายจ๋าใจเย็นจ้า
ไม่เอาเลยเจอ เจอไม่ได้ อย่าเอาฉันไม่ไปฉันไม่ไป
โอ้ตั้งกล้องไม่ทันเลยวะ
ฉันไม่อยากมาใกล้ฉันเธอ
เห็นไหมเห็นไหมพ่อแสดงกิริยา
อืม
อ่ะเห็นไหมดูดิดู
ได้ยิน นั่นน่ะนั่นน่ะ
ดูเอา
ไม่ได้เลย
ดูอาการของเขาอาการตกมันเขา
เอาแล้วเอาแล้ว
มันเขี้ยวแทงแทงแทง
น้องพายจ๋า
ไม่ต้องไปใกล้ไม่ต้องไปใกล้นะ
ใจเย็นจ้า
ดูอาการเขา
โอ้โห
พ่อพายจ๋า
ดูว่าพี่ยูพีนนะดูพ่อ
พ่อ
พ่อพาย
พาย
พ่อมวยพ่อละตัวพองเลยทีนี้
พ่อพายรักพ่อพายนะจ๊ะ
โอ้โหพองใหญ่เลย
โอ้พ่อพายกระโดดใหญ่เลย
พองด้วยตัว
รักพ่อพายไล่รถไปแล้วจ้า
เออเกือบ
ไล่รถรถสิบล้อใหญ่ไงมาจอดตรงนี้ไง
กระโดด กระโดดขึ้นถึงหลังคาเลยกระโดดขึ้นถึงหลังคา
เอาเลี้ยงนะฟุดรู้เลยคุณดูปล่อยลมนะ
เออ
รถพ่วงมาจอดอยู่หน้าตึก
ฟุดหันเลย
รถพ่วงมาจอดรู้ไหม
จอดหน้าอยู่หน้านี้แหละเขาไม่ชอบ
ผมพ่วงมาปล่อยลมปาน
ไล่ไปแล้วจ้าพ่อไล่ไปแล้วเห็นเมื่อกี้เห็นอยู่
รถไปแล้วล่ะรถพ่วงมาจอด รถพ่วงรถสิบล้อเนี่ยเขาไม่ชอบ
ปล่อยลมปานหน่อยเดียวฟุดลุกเลย
มันเหมือนจะมารับเขาเขาไม่ไป
มาจอดอยู่ โอ้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เที่ยวก่อนรถสิบล้อมาเทดินตรงเนี้ยโอ้โซ่เกือบขาด
อย่างนี้
พ่อพายไม่ชอบรถใหญ่ๆพ่อพายไม่ชอบนะ
กระโดดหยงหยงเลย
ไม่ไป
ไม่ไม่ไปไหนไม่ไปไหนพ่อพายอยู่นี่
อ้าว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 
อืมกลัวเขาเอาไปเลย
เดี๋ยวเฝ้าอยู่นี่พ่อพายจ๋า พวกเราเฝ้าให้โอ้เมื่อกี้กระโดดนี่นั่งกระโดดเลยนะ
อ่ากระโดดหายแล้วหายแล้วปกติแล้วจ้าโอเค
ปกติแล้วนะมายังงอน
โยกโยก
สงบนิ่ง
โมโห
โยก
แล้วมี
อะโยกโยกไป
เออโมโหโมโห
มันมาทำไม
เออมา
โอ้
พ่อพร้อมสู้เลย
ทำไม
มาทำไม ไม่เอาอย่ามานะ
ทำไม
เนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยเอาเอา
เอาดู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 
นี่
พ่อทำอะไรเอาดูดูดูท่านผู้ชม
เอา นี่นี่นี่เอาพอเอา
เดี๋ยวดู
เอาเอาพลังพลังลมปาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง
เนี่ย
ลองลองไม่พูดดูลองไม่พูดดู
ไปเลยพ่อเขาไม่ได้ทำอะไรพ่อ
อ่า
โอ้เห็นรถบรรทุก
โอ้ย
อัดอัดอัดไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้รถสิบล้อมาจอด
ไม่ได้จริงๆ
รถสิบล้อตรงนี้ไง
อืมไม่ถูกกันเลยกับรถบรรทุกเลย
อะไรวะ
พ่อพร้อมสู้เลยอะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเอาละเอาเพิ่ม
พ่อพายไม่ทำไม่เอาพ่อพายจ๋า
เออโอ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
ไม่เอาจ้าพ่อพายจ๋าใจเย็นจ้า
ไม่เอาเลยเจอ เจอไม่ได้
รถสิบล้อมาจอดไงรถสิบล้อ
อย่าเอา ฉันไม่ไปฉันไม่ไป
โอ้ตั้งกล้องไม่ทันด้วยวะ
ฉันไม่อยากมาใกล้ฉันเธอ
เห็นไหมเห็นไหมพ่อแสดงกีฬาอ่ะเห็นไหมดูเลยดู
ได้ยิน นั่นน่ะนั่นน่ะ
ดูอ้อยเอา
ไม่ได้เลย
เรียกอาการตกมันนะพ่อ
ดูอาการของเขาอาการตกมันเขา
เอาแล้วเอาแล้ว
มันเขี้ยวแทงแทงแทง
พ่อพายจ๋า
ไม่ต้องไปใกล้ไม่ต้องไปใกล้นะ
ใจเย็นจ้า
โอ้โห
ดูอาการเขา
พ่อพายจ๋า
ดูพี่ยุพีนนะดูพ่อ
พ่อ
พ่อ
พาย
พ่อไว้พ่อจะตัวพองเลยทีนี้
พาย พ่อพายรักพ่อพายนะจ๊ะ
โอ้โหพองใหญ่เลย
โอ้พ่อพายกระโดดใหญ่เลย
พองด้วยตัว
รักพ่อพายไล่รถไปแล้วจ้า
เออเกือบ กระโดด
ไม่รถรถสิบล้อใหญ่ไงมาจอดอยู่นี่
กระโดดขึ้นเกือบถึงหลังคาเลยกระโดดขึ้นถึงหลังคา
เล่นน้องฟุดรู้เลย
เออ
เราปล่อยลมมันฟุดหันเลย
รถพ่วงมาจอดอยู่หน้าตึก
รถพ่วงมาจอดรู้ว่ามาจอด
จอดหน้าอยู่หน้านี้แหละเขาไม่ชอบ
เอาพวกมาปล่อยลมปาน
ไล่ไปแล้วจ้าพ่อไล่ไปแล้วเห็นเมื่อกี้เห็นอยู่
รถไปแล้วล่ะรถพ่วงมาจอด รถพ่วงรถสิบล้อเนี่ยเขาไม่ชอบ
ปล่อยลมปานหน่อยเดี๋ยวพ่อ
มันเหมือนจะมารับเขาเขาไม่ไป
มาจอดอยู่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เที่ยวก่อนรถสิบล้อมาเทดินตรงเนี้ยโอ้โหโซ่เกือบขาด
พ่อพายไม่ชอบรถใหญ่ๆพ่อพายไม่ชอบนะ
กระโดดหยงหยงเลย
ไม่ไป
ไม่ได้ไม่ไปไหนไม่ไปไหนพ่อพายอยู่นี่
อ้าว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 
ครัวก็เอาไปเลย
เดี๋ยวเฝ้าอยู่นี่พ่อพายจ๋า พวกเราเฝ้าให้โหเมื่อกี้กระโดดนี่นั่งกระโดดเลย
อ่ากระโดดหายแล้วหายแล้วปกติแล้วจ้าโอเค
แล้ว